สนับสนุนโดยชมพูสายหลอนใช้แล้วผมเสียผมร่วง ผมพังยอดขายอันดับศูนย์ แปดปีซ้อน
สวัสดีคุณผู้ชมครับผม วันนี้ก็เราก็อยู่ในรายการ สายหลอนแค่อยากเล่า อี พี ที่ห้ากับเรา โอ้ yeah fuck you และคนที่เราจะมาเล่าในวันนี้ก็คือ เปิดสมุดแป๊บ โฮชิโซระลินครับผม สาวไอดอลสายแมวนั่นเอง เขาชอบเรียกว่าเขาจะไม่ใช่ชอบเรียกว่าดิเขาจะชอบ เอ่ยแมวว่าเมียว เมียวเมียว เมียว เมียวเมียว เมียว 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 พออะไรสัตว์พอแล้วพอแล้วนะผมเนี้ย <coughs> ครับ ให้เสียง ภาคโดย อีเดะ ริโฮนะครับผมนะ Google คราวนี้แปลถูกจะว่าดีจะว่าดี จะว่าดีมากรอบนี้ น่าอยู่วงมิวนะครับผมนะ ชั้นม สี่ ส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าวันเกิดหนึ่งพฤศจิกายน ราศีพิจิก กรุ๊ปเลือด เอ สัดส่วนของเธอของของลินนะครับผมนะ หน้าอกเจ็ดสิบห้าเอวห้าสิบเก้าสะโพกแปดสิบ ครับผม ประมาณนั้น แล้วก็ข้อมูลของเกม อายุสิบห้าปีสาวน้อย เอ้ยไม่ใช่ตีสาวน้อยอยู่แล้วสาวน้อยสายนักกีฬา ผู้มองโลกในแง่ดี ชอบขยับร่างกายมากกว่านั่งกุ้มและมีส่วนร่วมกับทุกเรื่อง โดยเหตุผลว่าน่า น่า น่าน่าสนุก <laughs> อะไรกูเนี่ยน่าสนุกดูแลคนเก่งตามนิสัยเด็กสายกีฬา จึงคอยดูแลฮานาโยะ ที่เป็น เพื่อนสนิทเสมอชอบ ชอบขานตอบอย่างร่าเริงและตั้งใจฝึกอย่าง แข็งขัน แล้วก็ ข้อความต่อไปไม่ใช่ข้อความต่อไปดิข้อมูลเออข้อมูลของมาหามามานะ สาวน้อยผมสั้นนักเรียนปีหนึ่งของโรงเรียนโอโตโนะ ชิซากะ เธอเป็นหนึ่งในเก้าสมาชิกของวงมิวเธอเป็นเพื่อนสนิทที่ตือเอ้ยที่โตมาด้วยกัน กับฮานาโยะ เข้ามาร่วมวง วงแบบเออเออตาม ฮานาโยะและมากิได้ ได้ด้วยเออ เธอมีความ หลังที่ฝังใจในเรื่องของความน่ารักในตัวเอง ที่ดูไม่สมกับเป็นผู้หญิงซึ่งนั่นเองทำให้เธอไม่ค่อยชอบใส่ ใส่กระโปรงนอกเหนือ นอกเหนือจาก ยูนิฟอร์มโรงเรียนอีก ทั้งเธอยังมองว่าตัวเองค่อนข้างดู ดูด้อยและไม่โดดเด่นกว่าสมาชิกคนอื่น แต่ด้วยกำลังใจที่ได้จากสมาชิกวงมิว ทุกๆคนทำให้ความเจิดจรัสของเธอถูก ขับ ขับให้เปล่งประกายออกมาจนสมกับที่เป็นสคูลไอดอลได้อย่างงดงาม อีกทั้งเธอมีความสามารถทางด้านกีฬาอย่างมากแต่ก็มี ข้อเสียที่เธอไม่ค่อยชอบอยู่อย่าง เดียวคือหน้าอกของเธอแบน เรียบเกินไป เฮ้ยอันนี้ Google นะอย่ามาอย่ามาด่าผมนะผมไม่ได้อันนี้อืม มันพูดแรงไปอ่ะเออข้อมูลอะไรใส่มามั่ว เออผม ใครเนี่ยเข้ามารับชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วย วันนี้ก็บ๊ายบายรอบที่สอง